เดี๋ยวเรามาขายเหมานะครับ ตัวนี้ตกชิ้นละ100นะครับ ขายเหมาทั้งหมด 1,500นะครับเดี๋ยวดูว่ามันมีอะไรมั่งนะครับ เริ่มจากอันนี้เลยนะครับ มันเป็น AC DC อะไรสักอย่างเอาไว้ชาร์จหรืออะไรสักอย่างนะครับ ใครใช้เป็นก็จัดไปนะครับ สภาพโดยรวมสวยนะครับ ก็เป็นไฟญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นไฟญี่ปุ่นนะครับ เสียบไฟญี่ปุ่นนะครับ มีทั้งหมด2เครื่องนะครับอันนี้มีทั้งหมด2เครื่องนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นลูก มันเป็นเหมือนลูกหินนะครับ เอาไว้ใส่เวลาเราอาบน้ำเป็นตัวเหมือนก็ น่าจะเป็นตัวสร้างความร้อนเป็นอะไรเนี่ยคามิเนียมเป็นแร่ธาตุคามิเนียมนะครับ ก็ประมาณนี้ของใหม่นะครับ ตัวนี้ของใหม่ ตัวนี้ก็เหมือนกับเป็นเปลือกเท้านะครับ เปลือกอ่อนเท้า อันนี้ก็เป็นของใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นที่ขูดชีสนะครับ อันนี้ก็เป็นของใหม่นะครับ ของใหม่ อันนี้ก็เป็นไฟแก้มนะครับ ไฟหรี่แก้มนะครับ เป็นของใหม่เหมือนกันแต่ใส่รถรุ่นไหนก็ไม่ทราบนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟ นะครับ เป็นไฟ LED นะครับ แต่ว่ามันต้องใช้เป็นเหมือนกับ เขาเรียกอะไรอะเป็นถ่านเหมือนแบตเตอรี่ครับ เนี่ยครับ เป็นถ่านเหมือนพวกไขควงไฟฟ้าอะไรเงี้ยครับ มีแค่ตัวนะครับ ไม่มีถ่านนะครับ เป็นของใหม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของตั้งโชว์นะครับ เป็นของใหม่เหมือนกันสองกล่องนะครับ ส่วนตัวนี้ นะครับ มันก็จะเป็นไฟ LED ฉายเข้าพวกผนังพวกอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ เป็นไฟญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็จะมีพวกฉากเนี่ยครับ ฉากเปลี่ยนให้นะครับ อยู่ข้างในเป็นฉากเปลี่ยนให้อยู่ข้างใน นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ตัวนี้น่าจะเป็น มือสองนะครับ แต่สภาพใหม่ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ไม่ได้แกะดู เดี๋ยวดูแป๊บนึง นะครับ เหมือนจะของใหม่อยู่นะครับ เหมือนจะของใหม่ น่าจะใหม่อยู่แล้วครับ ตีเป็นมือสองสภาพใหม่แล้วกันนะครับ ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็ตีเป็นมือสองนะครับ เป็นเหมือนเครื่อง โทอีเหมือนก็เป็นแบบว่าเซฟพวกไฟล์เพลงได้นะครับ เซฟไฟล์เพลงพวกนี้ได้นะครับ มันก็อยู่ในกล่องนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นของใหม่นะครับน่าจะเป็นพวกเกมนะครับ เป็น Hello Kitty นะครับ ของโทมี่นะครับโทมี่นะครับ ก็ลองไปเล่นดูนะครับ อันนี้เป็นแฟลชนะครับ แฟลช นะครับ กล่องไม่สวยแต่ข้างในสวยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างใน นะครับ นี่ ให้ดู นี่เป็นแฟลชนะครับ เป็นแฟลชนะครับ ข้างในสวยนะครับ อันนี้ก็เป็นสาย มีสายมาให้ด้วยนะครับ ก็เนี่ยครับเขาก็จะมีสายอยู่ในกล่องให้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นฟูจิฟิล์มนะครับ ก็เป็นเหมือนคล้ายๆปรินเตอร์นะครับ นะครับ ไม่ได้ลองนะครับมีถ่านมีอะไรให้ก็อยู่ในนี้นะครับ อันนี้เป็นกล้องฟิล์มของนิคอนนะครับเป็นกล้องฟิล์ม ใครจะกลับมาเล่นกล้องฟิล์มก็ลองดูเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ก็ กล้องฟิล์มเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นะครับเป็นกล้องฟิล์มนะครับ เนี่ย ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขายเหมานะครับทั้งหมด 1,500 นะครับคุ้มครับรวมจัดส่งด้วยนะครับ